สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่าถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยืนยันกดเยอะๆนะคะ ดิฉันจะพาไปดูคลิปคลิปหนึ่งที่ดิฉันตั้งชื่อไว้ว่าด้วยสองมือแม่นี้ที่ฆ่าลูก ผู้หญิงคนนี้ฆ่าลูกอย่างไร ไปฟังกันค่ะ
ฮัลโหลแม่หยัง
อยู่กับเพื่อน
อยู่ผู้เดียว
ค่ะลูกชายเดียวโทรไปหาแม่ ปัญหามีอยู่ว่าทุกอย่างที่แม่พูดออกมาเนี่ย แม่รู้ไหมว่าถูกอัดเสียงและจะถูกทำเป็นคลิปปล่อย ถ้าแม่ไม่รู้แม่อาจจะผิดน้อยหน่อย แต่ถ้าแม่รู้ แม่ฆ่าลูกผิดเต็มประตูค่ะ สังเกตให้ดีนะคะไอ้เจ้าตัวลูกชายโทรเข้าไปแล้วก็ถามว่า อยู่กับใครหรือ เพื่อจะให้มั่นใจว่าแม่อยู่คนเดียวแล้วตัวเองจะได้ถามได้ให้แม่เล่าได้ให้แม่พูด แล้วตัวเองก็จะได้อัดเสียงไว้ได้เดี๋ยวไปฟังกันต่อค่ะว่าเขาต้องการให้แม่พูดเรื่องอะไร
ของเล่นของหยังก็บ่คือจะได้หยังจักเทื่อล่ะ เบิ่งกูมีลูกชายผู้เดียวกูสิซื้อเสื้อเท่ๆซื้อเสื้องามๆให้ลูกกูใส่ก็นะน่ะนะแม่ว่า
เออ
เออแล้วมีเงินก็บ่หลายดอกตอนนั้น แม่ก็เลยอะจังไดก็ขอซื้อให้ซื้อเสื้อตัวนั้นก็งามเด้ คือข่อยน่ะคันซื้อเสื้อซื้ออีหยังล่ะก็ข่อยอยากให้มันงามอยากให้มันเท่กว่าหมู่ดีกว่าหมู่อันหมู่ในหมู่ผู้ใดก็อย่า
เสื้อนะมันเสื้อลายทหารนี่เราเขาจื้ออะไรอยู่
เสื้อลายทหารเสื้อกันหนาวเด็กน้อยไม่หยังคือคนมาแต่พุ่น
ใช่ไหม ตัวจะบาทเนี่ย
200ข่อยซื้อนะ
เออมันวานแม่นะฮักแต่คอย แพงแต่คอย
อืม
แล้วการอยู่เฮิรนน่ะอยู่เฮิรนอยู่ครอบครัวน่ะมีได้เงิน
อืม
มีได้เงินใช้เงินอยู่เงินกินแหละป่านนั้นยังเอาเงินน่ะไปซื้ออันเสื้อให้ลูกอยู่ลูกชายลาลูกชายเพิ่นน่ะลูกชายเดียวคนนั้นลูกว่า
อืม บักเทือมันนี่สนะ
อืม
บักเทือมันส่งไปเรียนบ่มีคือกันขอขอดคือเบิ่งมันก็ยังเว้าว่าอันนั้นเทื่อก็มื้อละ10 บาทก็มีไปโรงเรียนนั่น
เออ
เขาอยากให้สอกันดอกว่า
เออคือค่อยตรงมันถามค่อยคิดว่ามื้อนั้นน่ะ ฝากเงินไว้นำอีแม่
อืม
เออ
เจ้า
นั่นไงเสื้อแขนยาวน่ะ
ค่ะที่จริงเจ้าตัวลูกชายเนี่ยทำคลิปไปคลิปหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็ยืนยันว่าเป็นเงินของฉันเองโดยที่ดิฉันเองก็ได้อธิบายว่าเขาตีความหมายของสาวิตรีผิด สาวิตรีไม่ได้พูดในแนวที่ว่าน้อยอกน้อยใจว่าแม่ไม่ค่อยมีเงินยังเจียดเงินซื้อให้ลูกชายหัวแก้วหัวแหวน แต่เขาพูดให้เห็นว่า แม่คนนี้แม่แท้ๆของเธอเขารักเธอมากนะ จะไปเอาคนอื่นมาเป็นแม่อีกคนได้อย่างไรเขาจะไม่เสียใจหรือ นี่คือสิ่งที่สาวิตรีจะพูด แต่ถ้าเราฟังในคลิปเห็นไหมคะไอ้เจ้าตัวลูกชายไปไซโคว่า อินุตมันน้อยใจ อินุตมันน้อยใจว่าแม่รักแต่ลูกชายคนเดียวมีอะไรให้แต่ลูกชายคนเดียว คนเป็นแม่ก็เลยบอกว่ามันจะเอามาพูดอะไรทำไมมันก็ได้เหมือนกัน แต่จริงๆอีนุตมันไม่ได้พูดถึง เรื่องน้อยอกน้อยใจว่าพ่อแม่ไม่รัก แต่พูดถึงว่าแม่เขารักเธอขนาดนั้นทำไมเธอไปเอาคนอื่นมาเป็นแม่ได้ปกป้องคนอื่นมากกว่าปกป้องแม่ตัวเองนี่คือสิ่งที่สาวิตรีพูดค่ะ แต่ตอนนี้ แม่คนนี้ ถูกลูกชายล่อหลอกถูกลูกชายเสี้ยม จนเข้าใจไปอีกอย่างหนึ่งแล้วก็พูดแล้วก็พูดแล้วก็พูด เดี๋ยวมีพูดยิ่งกว่านี้อีก ซึ่งถ้าดิฉันเป็นลูกสาว แล้ว มีใครแอบไปคุยกับแม่เราแล้วแม่เราว่าเราอย่างนั้น คงรู้สึกเสียใจค่ะเหมือนถูกแม่ฆ่าด้วยมือแม่เอง
ไปเขาโรงเรียน แม่นั่นบ่เคยว่าให้ลูกด้อยกว่าผู้อื่นทุกปานใดแม่ก็บ่ให้ด้อย คือว่าตาสมอ ตาสมอน่ะมันแพงมันดีกว่าหมู่ที่สุดแม่นบ่ตาสมอน่ะ
อืมอืม
ข้อยก็ซื้อให้ใส่อีแตงเขาก็ซื้อคันซื้อก็ซื้อสองตัว
อืม
เสื้อตาสมอนั่น
อืม
ดีกว่าหมู่เบิด บ้านนี้ไปเขาโรงเรียนไปเขาโรงเรียนอยู่เขาวง แล้วก็เอาให้ทั้งสองเอายังให้ก็ให้ทั้งสอง
อืม
นี่จบโรงเรียนแล้วจบโรงเรียนนั่นไอ้เขาวงแล้วเนาะ
อืม
บ้านนี้พ่อแม่ก็เบิดแห้งแล้วเนาะบ่อยากส่งละ
ไม่ได้เงินส่งเนาะ
บ้านนี้มันก็อยากไปเขาโรงเรียนอยู่อันนครพนม ไปเขาโรงเรียนที่พนมนครพนมก็ขอหาให้ก็พ่อก็บ่อยากให้ไปเขาล่ะ หันไปเขาโรงเรียนนี่หยังวะเขาก็ลืมมาละ ไปเขาได้จักมื้อบ่พออาทิตย์ เด้อ บักแดงก็ชื่ออะไรตัวเนาะบักแดงมาทำงานนะพ่อเจ้านะ พวกทำงานประมาณนี้นะ
อืม
ก็ไปรับไปเอ็นจะไปหาไป นี่ล่ะ มัน ในใจเฮาก็บ่อยากให้เรียนอยู่แล้ว มันเรียนมันมีแต่อยากไปหาผู้บ่าว
อืม
มันเศร้า ตัดสินใจว่าให้มันเศร้ามันสิเบิดเงินไปกว่านี้เงินเฮาก็
อืม
หาหอยหาปูมาส่งแม่นบ่ล่ะ
ค่ะสำหรับคนที่ฟังเสียงในฟิล์มไม่ค่อยเข้าใจดิฉันจะเล่าคร่าวๆอย่างนี้นะคะ แม่คนนี้เขาบอกว่าลูกเขาก็ให้เหมือนกันหมดแหละ ถึงแม้จะยากจนยังไงก็ไม่ให้ลูกด้อยหน้าใครไปเข้าโรงเรียนเสื้อผ้าชุดนักเรียนก็จะซื้อให้ดีๆให้ทั้งสองคนให้เหมือนกันซื้อตราสมอให้อย่างดีเป็นของดีของแพงในยุคนั้นดีที่สุดคุณภาพดีกว่าเพื่อนไม่ให้ลูกน้อยหน้าใครก็ไปเข้าโรงเรียนที่เขาวงพ่อแม่ก็สนับสนุนส่งเสริมให้ลูกเรียนไม่ให้น้อยหน้าใครแต่พอจบจากที่เขาวงแล้วพ่อกับแม่ก็เริ่มเหนื่อยส่งไม่ไหว เขาวงน่าจะเป็นสักเป็นมัธยม ปลายนะคะคงจะจบม.6 เพราะรู้สึกสองคนพี่น้องคนโตเนี่ยจบม.6 พอจบม.6 แล้ว ก็ ไปต่อที่นครพนม โดยทีนี้เนี่ย ถึงตอนนี้ละค่ะที่แม่กำลังเริ่มบีบคอลูกแม่กำลังบีบคอลูกสาวคนรอง ค่อยๆบีบค่อยๆเค้น ไม่รู้บีบเค้นคงจะเป็นด้วยความรักมั้งคะรักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีรักลูกคนนี้ก็เลยต้องบีบคอมัน แม่ก็ค่อยๆบีบด้วยการบอกว่า พอจบจากเขาวงแล้วก็ไม่มีเรี่ยวแรงส่งเหนื่อยแล้วส่งไม่ไหวแล้ว จบแล้วส่งไม่ไหว แต่ลูกสาวคนรองยังอยากอีกอยากจะไปเรียนที่นครพนมอยากจะไปอยากจะไปพ่อแม่ก็สู้อุตส่าห์เอ้า กัดฟันทั้งที่เหนื่อยมากหาปูหาปลาหานู่นหานี่หารับจ้างทั้งที่เหนื่อยมากเนี่ยนะคะ ก็พยายามจะสู้ แต่ไปเรียนได้ไม่ถึงอาทิตย์ ติดผู้บ่าว เขาพูดถึงมีคนที่มาช่วยงาน คนเป็นพ่ออยู่เนี่ย ลูกสาวไปเรียนไม่ทันถึงอาทิตย์เหมือนกับเริ่มจะไม่ไปแล้วจะโดดเรียนและติดผู้บ่าวก็เลยให้เลิกเรียนดีกว่า ถ้าอย่างนั้นคือถ้าไปก็จะไปแต่ติดผู้ชายติดผู้ชาย นี่แหละค่ะ ไอ้ที่เอาออกลูกออกมานั่งนินทาว่าลูกกูมันไม่รักเรียนส่งไปเรียนแล้วไปติดผู้บ่าวเนี่ย แม่ที่ไหนเขาทำกันคะ เขาไม่ทำกันหรอกค่ะมันเป็นการฆ่าลูกเราเอง และอีกอย่างหนึ่งนะคะไอ้เวอร์ชั่นที่เสื้อตาสมุงสมออะไรเนี่ยถ้าไปฟังเวอร์ชั่นอีเทค ถ้าไปฟังเวอร์ชั่นอีเถิก อีเถิกมันเคยเล่าว่าหยุดเรียนปีหนึ่ง ไปทำงาน เพื่อที่จะเก็บเงินไปซื้อชุดนักเรียนชุดนักเรียนที่ซื้อมาก็ต้อง ซื้อ2ชุด ให้อีนุชชุดหนึ่ง ให้อีแตนชุดหนึ่งแต่เงินของอีแตนอีแตนหยุดงานไปทำงานหาเงิน แต่เงินได้มาต้องมาซื้อของแบ่งให้น้อง แต่ตอนแม่เล่าบอกว่าซื้อให้ลูกคนละชุด เสมอภาคกันไม่ให้น้อยหน้าใครตกลงเวอร์ชั่นที่แท้จริงคืออะไรอีเถิกหยุดเรียน เพื่อที่จะไปทำงานหาเงิน มาซื้อชุดนักเรียนหรือว่ายังไง ความจริงมันคืออะไรคะในครอบครัวที่พวกคุณกำลังพูดกันอยู่เนี่ยความจริงมันคืออะไร แล้วเป็นเรื่องที่ถูกต้องเหรอคะ ไม่รู้ว่าพวกคุณจำได้ไหม อีเถิกเคยมานั่งประจาน หลานตัวเองมานั่งประจานน้องสดิ้ง ชิงสุกก่อนห่าม ไปมีอะไรกับผู้ชายท้ายสวนยางที่กอไผ่ท้ายสวนยางอย่างนู้นอย่างนี้ วันนี้แม่อีเถิก วันนั้นอีเถิกประจาน ลูกสาวของสาวิตรีวันนี้แม่อีเถิกมาประจานสาวิตรีว่าสาวิตรีโดดเรียนไปติดผู้ชาย นี่ครอบครัวอะไรกันเอ่ย
อีแตนน่ะมันยังบ่อีแตนน่ะมันหูจักว่าพ่อแม่ทุกข์มันยังบ่อยากเข้าโรงเรียนเนี่ยทั้งๆที่ เรียนหนังสือนั่น เรียนดีทั้งสองดีบ่ดีนะอีแตนนั่นน่ะมันดีกว่าเรียนดีกว่ามันบ่เคยขอแล้วนะแม่น้ำพ่อได้บอกว่าบ่ดีแตนนั่น
เออ
มันก็ช่วยครอบครัว ให้ดีขึ้นอีแตนนั่น เนี่ยก่อนมันไปทำงานนี่เนาะอีแตนแม่นี่อีแตนไปทำงานมันไปจกสลากได้ ไปท่องมานักสลึงหนึ่งมันบ่แขนนี่แต่ นักสลึงหนึ่งมันมาให้แม่แขนอีแตนน่ะ เอามาให้แม่ อีนุช มันบ่ได้มีหยังเลยอีนุช
เออ
มีแต่ขอขอดมันมาคุยดิ่งมันค่ะ จะไปหมดมันไปขอแล้วเงินน้ำเจ้าตอนจะบวช
เออ
คันเบ้าเรื่องเบ้าโอ้ยมันเป็นแผนน่ะ
เออ
แปลกนะคะ อู้อีแตนดีอย่างนู้นอีแตนดีอย่างนี้อีแตนนี่ไม่เคย ทั้งที่เรียนดีเรียนเก่งกว่าอีกแต่ไม่เคยร่ำร้องที่จะเรียนเพราะว่ารู้ว่าพ่อแม่ไม่มีเงินอีแตนนี่มันดีกว่าจริงๆมีอะไรก็มีอยากให้ครอบครัวดีขึ้นไปจับฉลากได้ทองก็เอามาให้แม่แต่อีนุชเนี่ยไม่เคยได้อะไรจากอีนุชเลยอีนุชนี่มันโอ้โห มันย่ำแย่มากไม่เคยเลยให้ไปเรียนก็ดันไปติดผู้ชายอยากจะไปหาแต่ผู้บ่าวไอ้บ่าวแดงบ่าวแดงอะไรนั่นน่ะแต่อีแตนนี่มันดีจริงๆมันเลิศมันนู่นนี่มาก แปลกนะคะทำไมเวอร์ชั่นนี้ของยายสมควรอีแตนโคตรดีเลย อีแตนนี่โคตรดีเลย แต่ก่อนหน้านั้นตอนที่นายแต่ ลูกชายคนเดียวเอาออกมาเล่านี่นะคะ ว่าอีแตนนี่ทำความเสื่อมเสีย จำได้ไหมคะ ยายเองยายก็เคยเล่าว่า ไปอยู่ขอนแก่นไป กี่สันกับผู้ชายกับญาติชายเขาโทรศัพท์มาเรียกไปด่า ทั้งตาทั้งยายไปนั่งก้มหน้าให้เขาด่าให้เขาเหยียดหยามร้องห่มร้องไห้ถูกเขาเหยียบย่ำลูกสาวตัวเองเป็นผู้หญิงไม่ดีอย่างนู้นอย่างนี้ จำได้ไหมคะ อีแตนเป็นคนทำที่พวกคุณเล่ากันเวอร์ชั่นก่อนนั้นที่พวกคุณเล่ากันว่าอีแตนมีแต่ทำความเสื่อมเสียมาให้ครอบครัว ไป อยู่กรุงเทพ ไปทำงานก็ไปแย่งผัวเขาต้องให้พ่อมากู้เงินไปแต่งงานกับผู้ชายเพราะไปแย่งผัวเข้ามาผู้ชายต้องเอาเงินไปจ่ายค่าสินไหมให้คู่บ้านถึงจะมาแต่งงานได้ พอมีลูกท้องขึ้นมาก็เอาลูกมาทิ้งท้องขึ้นมาก็เอาลูกมาทิ้งไว้เงินทองส่งแต่เดือนแรกๆคุณยายจำตรงนี้ได้ไหมคะที่คุณยายเคยเล่าเนี่ย ว่าไม่ได้ได้อะไรเตื้อได้ครั้งเดียวแล้วก็หายไปเลย มีแต่น้องๆมีแต่นี่ละหาให้กินตอนนี้อีแตนนี่โอ้โหอีแตนนี่ไม่อยากจะให้ครอบครัวดีอีแตนนี่มันดีเทียบกับอีนุชแล้วอีนุชนี่มันแย่มากมันเลวตกลง มันคือยังไงคะ ทำไมคำพูดของคุณยายมันไหลไปไหลมาแบบนี้ล่ะคะ ทำไมมันอย่างนี้คะ แล้วเดี๋ยวไปฟังตอนท้ายอีกนิดหนึ่ง
คันเว้าเปรียบเทียบอีนุชกับอีแตนน่ะเนาะ อัน
คันข้อย
แล้วในตอนท้ายก็จะพยายามเปรียบเทียบอีแตนกับอีนุชอีก แต่ดูเหมือนเจ้าลูกชายจะตัดไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะไปทำ EP ที่2เพราะได้เงินค่ะ ทำคลิปให้แม่ออกมานั่งนินทาลูกสาวตัวเองแล้วได้เงินค่ะ มันแปลกไหมคะครอบครัวเนี้ย มันคืออะไรกันดิฉันตั้งคำถามว่าคุณยายรู้ไหม ว่าเขาอัดเสียงแล้วจะเอามาทำคลิป ถ้าคุณยายรู้คุณยายเป็นแม่ที่ใช้ไม่ได้ค่ะ ใช้ไม่ได้จริงๆแต่ถ้าคุณยายไม่รู้ ดิฉันยังถือว่าเป็นการพูดคุยกันระหว่างแม่ลูกเล่าเรื่องเก่าแต่ไอ้ลูกชายมันเหี้ยเอง เอาแม่มาขายเอาแม่มาให้คนตำหนิว่าทำไมแม่พูดถึงลูกสาวตัวเองแบบนี้ คิดถึงหัวใจของอีนุชไหมคะถ้ามันได้ยินมันจะรู้สึกอย่างไร มันจะรู้สึกอย่างไรโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ก่อนหน้านั้นด่าอีแตนอีแตนทำให้ครอบครัวขายหน้าอีแตนอย่างงู้นอย่างนี้โดยเฉพาะในส่วนที่ นี่แม่แท้ๆพูดอย่างนี้นะคะ แต่แม่นอกไส้เคยมาเล่าให้ฟังว่าอีแตนนี่มีแต่ทำความขายหน้าให้ ไปกี่สั่นอยู่ที่ขอนแก่น มีลูกสาวคนรองเนี่ยแหละ ที่ใจคอเด็ดเดี่ยวเหมารถจะไปรับพี่รับน้องกูกลับมาเขาเอาพ่อเอาแม่กูไปด่ากูรับไม่ได้มีคนรองนี่แหละ จัดการ ทุกอย่างอันนี้ อีแม่นอกไส้เคยเล่าให้ฟังในตอนสมัยที่ยังดีๆอยู่กับอีนุชนะคะ แต่ตอนนี้กลายเป็นว่า อีนุชนี่มันเลวมาก อีแตนนี่โอ้โห ชมเอ่ยชมงามอลามแท้และตะลึง ฟังคุณยายแล้วดิฉันก็ตะลึงค่ะ แต่ขอโทษนะคะ คลิปนี้ดิฉันต้องพูดแล้วดิฉันไม่ได้ด่านะคะคุณยาย แต่ดิฉันวิพากษ์วิจารณ์ตามสิทธิ์ที่ได้ยินแล้วรู้สึกตกใจ ว่าทำไมคนเป็นแม่ถึงบีบคอฆ่าลูกตัวเอง เอาลูกมาประจานออกสื่อแบบนี้ มันใช่เรื่องควรทำหรือ แล้วต่อไปเวลาคุณยายคุณตาเจ็บไข้ได้ป่วยตอนกลางคืนไม่สบาย จะกล้าโทรมาหาอีนุชไหมคะ ทำกับมันสักขนาดนี้นะ